พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันนี้ มีอัตราการติดเชื้อทั่วโลกประมาณ แปดแสน คน และยังมีแนวโน้มที่อยู่ในอัตราที่สูงอยู่ องค์การอนามัยโลกก็ได้เตือนว่าจะเกิดวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกอีกรอบ ส่งผลให้จะเกิดการช่วงชิงทรัพยากรเพื่อใช้ในการรักษาทั่วโลก สำหรับประเทศไทยและประชาชนชาวไทย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้พระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์อาทิ รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย รถตรวจวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ รถเอ็กซเรย์ รถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉิน เครื่องช่วยหายใจ และเครื่องมือทางการแพทย์อื่นๆจำนวนมากเป็นต้น นอกจากนี้ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชอุบาลี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในนามของประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานหนังสือขอขอบใจ และขอเป็นกำลังใจ รวมทั้งขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนทั้งด้านทรัพยากรและบุคลากรให้กับแพทย์พยาบาล และเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ รวมถึงประชาชนชาวไทยทุกคนอีกด้วย ในวันนี้ประเทศไทยมียอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน สองพันเจ็ดสิบ ราย อันเป็นผลมาจากคลัสเตอร์ล่าสุดช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์ ที่ยังคงส่งผลสืบเนื่องต่อมาอีกอย่างน้อย สอง สัปดาห์ โดยอัตราการแพร่ระบาดครั้งนี้ แสดงให้เห็นว่าการแพร่ระบาดมีความรุนแรงและเป็นวงกว้างกว่าระลอกที่ผ่านๆมา ซึ่งถ้าหากเราสามารถร่วมมือร่วมใจกันอีกครั้ง การไม่ตกดำเนินการตามมาตรการต่างๆที่สบคแนะนำ ก็จะช่วยลดภาระให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของเรา และสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมอีกครั้งในเร็ววัน ทั้งนี้รัฐบาลและสบคมีการประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลา โดยคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หากมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องปรับมาตรการให้เข้มงวดขึ้น จะมีการเร่งพิจารณาและประกาศล่วงหน้าให้ได้รับทราบโดยทันที ในขณะเดียวกันเพื่อความไม่ประมาท ผมได้สั่งการให้มีความเตรียมพร้อมระบบสาธารณสุขของประเทศในด้านต่างๆ เพื่อสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เร่งรัดกระบวนการจัดหาและฉีดวัคซีนให้ทั่วถึง รวมทั้ง พิจารณาการฟื้นฟูเยียวยาในอนาคตอีกด้วยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลได้เร่งดำเนินการฉีดวัคซีน ที่รับมอบแล้วจำนวน สองจุดหนึ่ง ล้านโดส ที่สามารถฉีดได้ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านคน โดยนับถึงวันนี้ได้มีการฉีดวัคซีนไปแล้ว แปดจุดสี่ แสนคน กว่าครึ่งหนึ่งเป็นการฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่ต้องปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงตลอดเวลา ซึ่งบุคลากรทั้งหมดจะได้รับการฉีดวัคซีนครบถ้วนภายในสัปดาห์นี้ นอกจากนี้รัฐบาลและสบค ก็มิได้นิ่งนอนใจ โดยได้เร่งรัดการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติม ได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมให้ได้ครบ หนึ่งร้อย ล้านโดส เพื่อฉีดให้กับประชาชน ห้าสิบ ล้านคน ภายในสิ้นปี หกสิบสี่ นี้ ที่ผ่านมาเราจัดหาแล้ว หกสิบสี่ ล้านโดส ประกอบด้วย แอสตราเซเนกา หกสิบเอ็ด ล้านโดส เริ่มส่งมอบเดือนมิถุนายนนี้ หก ล้านโดส และเดือนต่อๆไปอีกเดือนละ สิบ ล้านโดส ชิโนแวค สองจุดห้า ล้านโดส ส่งมอบแล้ว สอง ล้านโดส พรุ่งนี้จะมาอีก ห้าแสน โดส ล่าสุดเป็นเรื่องที่น่ายินดีว่ารัฐบาลจีนได้แจ้งความประสงค์บริจาควัคซีนให้ไทยอีก ห้าแสน โดส ในส่วนที่จะต้องจัดหาเพิ่มเติมอีก สามสิบหก ล้านโดสนั้น รัฐบาลก็ประสบความสำเร็จในการเจรจาจัดหาวัคซีนสปุตนิกวีจำนวน ห้าถึงสิบ ล้านโดส และไฟเซอร์อีก ห้าถึงสิบ ล้านโดส มาเพิ่มเติมอย่างเร่งด่วนแล้ว และเพื่อเป็นการเติมเต็มภาครัฐ และเกิดการทำงานเชิงรุกมากขึ้น ผมได้ตั้งคณะทำงานพิจารณาการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ขึ้น ซึ่งประกอบด้วยคณะแพทย์ในกระทรวงสาธารณสุข องค์การเภสัชกรรม สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชน โดยมีนายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธรเป็นประธาน ซึ่งได้รับรายงานว่าสภาหอการค้าไทยจะช่วยรัฐบาลจัดหาให้กับพนักงานลูกจ้างเองอีกด้วย ประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านโดส และในอาทิตย์หน้า ผมก็จะประชุมร่วมกับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน ได้แก่ สภาหอการค้า สภาอุตสาหกรรม และสมาคมธนาคารไทย เพื่อรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการจัดหาและแจกจ่ายวัคซีน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ประเทศไทยของเราสามารถมีวัคซีน เพื่อฉีดให้กับประชาชนให้ครบ ห้าสิบ ล้านคนภายในสิ้นปีนี้ครับ ผมขอยืนยันว่ารัฐบาลและสบคมีความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดในครั้งนี้อย่างเต็มที่ องค์การเภสัชกรรมได้มีการสำรองการกระจายยาฟาวิพิราเวีย สำหรับรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวนมากกว่า สามแสน เม็ด โดยได้มีการกระจายไปสำรองในพื้นที่ต่างๆแล้ว และกำลังนำเข้าเพิ่มอีก สอง ล้านเม็ด ในด้านการจัดเตรียมเตียงให้กับผู้ป่วย เรามีเตียงสำหรับรองรับผู้ป่วยโควิดและผู้เสี่ยงติดเชื้อรวมกว่า สองหมื่นแปดพัน เตียง ทั้งที่อยู่ในโรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลเอกชน และฮอสพิทอล ซึ่งในขณะนี้มีผู้ป่วยหลักพันต่อเนื่องกันมาหลายวัน ทำให้จำนวนเตียงลดลงอย่างมาก แต่รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ และได้จัดเตรียมมาตรการเพื่อจัดหาเตียงให้กับผู้ป่วยทุกคนให้ได้ ในส่วนของมาตรการเยียวยาผลกระทบทางเศรษฐกิจ รัฐบาลได้เตรียมงบประมาณในการเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจไว้อีกประมาณ สามจุดแปด แสนล้านบาท โดยมาจากพรกเงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท ในส่วนของเงินกู้เพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจ สองจุดสี่ แสนล้านบาท งบกลางปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีก เก้าจุดเก้า หมื่นล้านบาท และค่าใช้จ่ายบรรเทาโควิด สิบเก้า อีก สี่หมื่น ล้านบาท โดยฝ่ายเศรษฐกิจได้เตรียมโครงการที่จะช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายและการบริโภค รวมไปถึงโครงการที่จะก่อให้เกิดการลงทุนและกิจกรรมทางเศรษฐกิจในท้องถิ่น เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นว่ารัฐบาลมีงบประมาณเพียงพอที่จะใช้ในการช่วยเหลือเยียวยารวมทั้งการฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กลับมาเจริญเติบโตให้ได้โดยเร็ว ผมขอขอบคุณประชาชนทุกคนที่ให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือในการฝ่าวิกฤตครั้งนี้ ขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ หมอ พยาบาล อสม เจ้าหน้าที่ทุกคนที่เสียสละอดทน แม้ว่าตนเองจะเสี่ยงอันตรายและเหน็ดเหนื่อยเพียงใด แต่ยังคงมุ่งมั่นทุ่มเททำหน้าที่เพื่อส่วนรวม ผมขอยกย่องทุกท่านจากใจจริง ดังนั้นพวกเราทุกคนจึงต้องช่วยกันปกป้องทีมแพทย์ของประเทศไทย ด้วยการระมัดระวังตัวลดความเสี่ยงให้มากที่สุดในช่วงเวลานี้ คือการเว้นระยะห่างล้างมือและใส่แมสให้มากที่สุด เมื่อต้องพบเจอผู้อื่น ในฐานะนายกรัฐมนตรี ผมขอให้คำมั่นสัญญาว่าผมและรัฐบาลจะทำทุกทางเพื่อให้เราผ่านวิกฤตในระลอกนี้ไปให้ได้ พวกเราทุกคนจะสู้ไปด้วยกันอีกครั้ง และผมเชื่อมั่นว่าด้วยศักยภาพของเราทุกคนประเทศไทย จะต้องเอาชนะโรคร้ายในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน ขอบคุณครับ